เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Champion Island ซึ่งเกมนี้นะครับมีหลายภาษานะ ภาษาไทยก็มี แต่ว่าผมจะใช้ภาษาอังกฤษนี่แหละ เพื่อที่จะได้แปลในแบบของตัวเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อะไรกะพริบข้างล่างอะ เฮ้ยเรือขึ้นได้ปะ ข้ายังไปไม่ได้ในตอนนี้ ยังมีอีกหลายสิ่งที่ข้าจะต้องทำ เพราะว่าข้าเพิ่งมาถึง โอ้ ก็แบบนึกว่าจะขึ้นเรือชมรอบเกาะงี้ไม่ได้เหรอ โอเค โอเค ไปละ ยินดีต้อนรับสู่เกาะแห่งแชมป์ ทุกๆ4ปีจะมีเหล่าตัวตึงมารวมตัวกันที่นี่เพื่อแข่งขัน แต่ก่อนหน้านั้นเราจะต้องทดสอบฝีมือของเจ้าก่อน ไปเจอกันที่ประตูสีแดง โอเคครับ ว่าแต่ประตูอยู่ไหนอะไรเนี่ย ถามแป๊บ มุ่งหน้าไปทางเหนือเพื่อทดสอบฝีมือ โอเค พูดเหมือนกัน งั้นไปเลยละกัน อะไรอ่ะ อ๋อ ปิงปอง โอเค ขึ้นลงซ้ายขวา spacebar เพื่อตบ โอเค เฮ้ย สองเลยเหรอ ลุมปะเนี่ย โกงปะเนี่ย เฮ้ย เอ้ย ไปออกซ้าย เอ้ย เฮ้ย ยังได้อยู่ เอ้ย เออ เฮ้ย เอ้ย มีหยอด มีหยอด ยังไงล่ะ ทางเดิม นี่ เอ้ย 2-0แล้วนะ 2-0แล้วนะ เอ้ย โอ้โห ชาร์จพลัง นี่ไง เจ้าแข็งแกร่งกว่าที่คิดนะเนี่ย หรือว่านี่จะเป็นผู้ที่ถูกเลือก เฮ้ย แชมป์กีฬาทั้ง7ปกครองเกาะแห่งนี้ ตามหาประตูสีแดงเพื่อท้าสู้กับเขา เอาชนะเขาให้ได้และคืนสมดุลสู่เกาะแห่งนี้ ได้เลย โอ้ รูปปั้นเหรอเนี่ย เอาเดินติดเดินติด ร่วมทีมเพื่อดูตารางคะแนน อ๋อ สี่คนนี้เหมือนจะเป็นหัวหน้าทีมเราเปล่า โอเค เริ่มจากสีแดงก่อนแล้วกัน สวัสดี นักเรียนใหม่ของทีมสีแดงงั้นหรือ ผมเพิ่งมาครับ นี่ใครเนี่ย ข้าชื่อคาราสุ กาชั้นสูง มาสคอตของทีมสีแดง ความรู้คือหนทางเดียวสู่ชัยชนะ เอาว่า เหมือนกับเป็นสโลแกนประจำทีมป่ะ ไหนเดี๋ยวไปดูคนอื่นบ้างสิ นี่อยากร่วมทีมสีเหลืองไหม มันจะเป็นความลับเล็กๆระหว่างเรา เฮ้ย ทำไมต้องเป็นความลับด้วย ข้าชื่ออินาริ จิ้งจอกเจ้าเล่ห์ มาสคอตของทีมสีเหลือง ชีวิตจะสนุกยิ่งขึ้นถ้าเจ้ามีเล่ห์กล น่าสนใจนะ แต่ยังก่อน โอเคแต่จูจูนะ เจ้าไม่เคยเห็นข้า ได้เลย กับป่า ร่วมทีมกับป่าไหม ไหนกับป่า มีสโลแกนว่าอะไรมั่ง โอเค โอเค มีกับปะด้วยนะ สวัสดี เจ้าแข็งแกร่งพอที่จะร่วมทีมสีฟ้าไหม ข้าชื่ออูชิ กระทิงแก่ง มาสคอตของทีมสีฟ้า การทำงานหนักคือหนทางเดียวสู่ชัยชนะ เจ้าสามารถทำได้ไหม ขอคิดดูก่อนนะ โว้ว เจ้าไม่รู้แล้วว่าพลาดอะไรไป หลังจากที่ผมได้ฟังสโลแกนของทั้ง4ทีมแล้วผมคิดว่าทีมสีแดงกับทีมสีฟ้าเนี่ย เป็นทีมที่สุดโต่งไม่ค่อยจะเหมาะกับผมเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะ ร่วมทีมสี เหลืองแล้วกันครับผม ส่วนสีเขียวก็กลับป่านะ โอเคลุยเลย ยินดีต้อนรับสู่ทีมสีเหลือง ภารกิจแรกของเจ้าก็คือตามหาและเอาชนะแชมป์ให้ได้ เดินไปตามทาง หรือว่าใช้ เข็มทิศเพื่อเปิดแผนที่ โชคดีและอย่าให้ใครจับได้ล่ะ ไหนดูสิเข็มทิศ โอ้มียิงธนู ว่ายน้ำ สเก็ตบอร์ด ปีนเขา ปิงปอง รักบี้ แล้วก็มาราธอน โอเคงั้นผมจะไปที่ ล่างซ้ายก่อนแล้วกันไปเมืองสเก็ตบอร์ดก่อนนะ เดินตามทางใช่ไหมปะ ฮานุกิ แชมป์สเก็ตบอร์ด เฮ้ยชาวเมือง สัตว์ทั้งหลายสามารถเข้าร่วมการแข่งขันนี้ เฮ้ย โอเคไม่หลงทางละมีป้ายบอกทางด้วย เส้นทางสู่เมืองฮานุกิ เมืองหลวงของเกาะแห่งนี้และยังเป็นบ้านเกิดของแชมป์สเก็ตบอร์ดอีกด้วย หาเขาให้เจอล่ะเขาชอบแปลงกายและซ่อนตัวในเมืองแห่งนี้ ถ้าเจ้าลองเล่นสเก็ตบอร์ดบางทีเจ้าอาจจะจับเขาได้ก็เป็นได้ ยินดีต้อนรับสู่เมืองฮานุกิ มีหลายสิ่งอยู่ที่นี่เจ้าควรจะไปสำรวจ เมืองฮานุกิเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะแห่งนี้ แชมป์ฮานุกิ นั่งใน ตำหนักหรือว่าปราสาทโดโจไม่แน่ใจแฮะ ที่ จุดกึ่งกลางของเมือง โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ part หน้าเราค่อยมาลุยเมืองกันนะ ก็ต้องขอขอบคุณที่มารับชมกันด้วยนะครับแล้วเจอกัน